ข้อ 37 บุคคลผู้มีปัญญาไม่พึงคบพวกปาปมิตร ไม่พึงคบพวกบุรุษผู้ต่ำทราม พึงคบกัลยาณมิตร พึงคบบุรุษผู้สูงสุด บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า ภเช ความว่า บัณฑิต วงเล็บ ไม่พึงคบ คือ เข้าไปนั่งใกล้ บทว่า ปุริสาทเม ได้แก่บุรุษผู้เลวทราม คือบุรุษผู้ต่ำช้า บทว่า ภเชทะ แปลว่า พึงคบหา ก็ในชนสองพวกนี้ ชนเหล่าใดยินดียิ่งในกายทุจริตเป็นต้น ชนเหล่านั้นชื่อว่าปาปมิตร ส่วนชนเหล่าใดประกอบในอัฏฐานะ มีการตัดที่ต่อเป็นต้น หรือต่างด้วยกรรม มีอเนสนา 21 ประการเป็นต้น ชนเหล่านั้นชื่อว่าบุรุษผู้ต่ำทราม อีกนัยหนึ่ง ชนแม้ทั้งสองพวกนั้น เป็นทั้งปาปมิตร เป็นทั้งบุรุษผู้ต่ำทราม ชนที่ตรงกันข้ามจากชนสองพวกนั้น ชื่อว่าเป็นทั้งกัลยาณมิตร เป็นทั้งบุรุษผู้สูงสุด ดังนี้แล